มัมมัมเหรอ ฮะ น้อยมัมมัมบ่ น้อยเอ้ย น้อยมัมมัมบ่ ปลูกอีกจักแป้งสองแป้งก็เศร้าดอกพี่น้องเอ้ย ปลูกคะน้าจะปลูกคะน้ารดเปียกๆก่อน ฟังเสียงนกพี่น้อง ก็เราล้อมกูเอ้ยตัวเอ้ย จิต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 อยู่พี่น้องเสียงนก นกอีหยังบุ แดดร่มลมตกแล้วยายสุ่มจะปลูกคะน้า อากาศมันร้อนมาก มื้ออื่นสิเอาสแลมกลางแต่มื้อแลงน่ะบ่ได้อันนี้ดอกปลูกไว้ยามแลง เพื่อสิเพิ่นปรับตัวได้เนาะจ้ะ จะปลูกคะน้า แต่ใส่รองเท้าบูทเข้ามา ตมขี้ตม จะได้อะไรพี่น้องกล้องเห็นไหม กล้องมันเป็นยังไง <laughs> สวัสดีจ้า น้องแจมจ้า สวัสดีค่ะคุณมาลี สวัสดีค่ะพี่สุ่ม สวัสดีค่ะคุณมาลี พี่สุ่มกำลังจะปลูกคะน้าป้าแจมสวัสดีค่ะ สุ่มกำลังจะปลูกคะน้า <laughs> กำลังจะปลูกคะน้า เดี๋ยวกลับกล้องกัน กลับกล้องก่อนนะคะ เพื่อนๆจ๋า อืม มาดูยายสุ่มจะปลูกคะน้า ไปถอนก่อนเนาะจ้ะ ไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่าเพื่อนๆก็ ทางอื่นก็ สวัสดีค่ะ เอย่าและชาลี สวัสดีค่ะ ทักทายนะคะ เพื่อนจ๋ายายสุ่มกำลังจะปลูกคะน้าจ้ะ ใส่ถุงมือกันพี่น้อง เวลาเขาใส่ถุงมือมันก็สิล้างมือง่าย คันเขาบ่ใส่ซะละ มันก็ล้างยากเล็บดำเนาะ เล็บมันจะดำ ทำการล้างยาก เข้าซอกเล็บ มาจกขี้ดินไหม เอา